มีค่ะ แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดำเนินการค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเปิดค่ะ
อ๋อเพิ่งจะเริ่มเปิด
ค่ะ เพิ่งจะเริ่มเปิดค่ะ ถ้า
ครับ
อีกประมาณสัก สักกี่วันดีนะ
ก็เร็วๆเนี้ยนะคะ
สักเดือนหนึ่งเร็วๆ
เร็วๆนี้ค่ะ
ไม่ถึงเดือนก็ประมาณ
นี้อ่ะ
ค่ะ
สักวันสองวันกำลัง
ค่ะประมาณ
ไม่กี่วัน
ตั้งเพจอยู่นะคะ
สักวันสองวันแล้วก็ถึงจะมีค่ะ
แล้วช่วงนั้นเราก็จะมามาอัปเดตให้คุณดูนะคะว่าแต่ละนั่นก็เดี๋ยวก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่จะมาสัมภาษณ์ทางทางทางพี่นอกเหนือจากช่องของเราจากปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแพนะคะด้านหลังที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นแพไม่ว่าจะแพชั้นเดียวหรือสองชั้น สามารถลากมานอนได้ ก็จะมีอ่าแพเปียก แพเทค แล้วก็อาหารรับรองค่ะ มาดามเปิ้ลการันตีเลยนะคะ ว่าความอร่อยเพราะชิมแล้ว โดยเฉพาะน้ำพริกนะคะ ดูเนี่ยนะไม่น่าเชื่อนะคะ
นะแบบอาหารแบบไทยๆ
หน้าสวยๆอย่างเงี้ยอาหารไทยๆค่ะเราแนะนำค่ะ
แบบไทยๆ ครับแล้วก็เอ่อโครงการที่ว่าจะเพิ่มเติมมานี่บอกเลยครับมีอะไรบ้างครับในเอ่อกิจกรรม
โอ้โห กิจกรรมเหรอ
ครับ
ก็มี
เนี่ยสถานที่เนี่ยฮะ
มีแพล่องเดินขึ้นไปนมัสการวัดถ้ำเขาปูนได้เดินทางประมาณสองห้าร้อยเมตรเนาะได้เนาะประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงวัดเขาถ้ำเขาปูนเลย
ครับ ครับ เดินจากตรงนี้ไปเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ จากเดินจากที่บ้านคุ้งน้ำนี่นะคะแล้วก็เดินไปประมาณตัดไปทางรถไฟก็จะเห็นรีวิวของวัดเขาปูนเลย
อ๋อ อ๋อ
ก็จะมามองทางบ้านคุ้มน้ำจะเห็นชัดเลย แล้วก็มีการถ้ามีแพมาบนหน้าโบ๊ทก็จะอยู่แถวหน้าบ้าน
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ฮะ
เพราะว่ากำลังสั่งมา
ฮะก็แล้วถ้าเกิดว่าใครที่จะมาเที่ยวเนี่ยจะมาเที่ยวมาพักผ่อนเนี่ยจะให้แวะตรงไหนจอดตรงไหนเพื่อจะไปไหว้พระหรือจะไปดูอะไรต่างๆเนี่ยเราก็
มาบ้านคุ้งน้ำเลยค่ะ
เอ่อคุยกันได้
ค่ะ คุยกันได้
ครับครับ
มาบ้านคุ้งน้ำเลย เพราะว่าที่นี่ที่จอดรถสถานที่ปลอดภัย
อาหารการรับประทาน
ค่ะ
ก็
เพียบพร้อม
เพียบพร้อม